ไอคอน ทีนี้พอเราได้ไอคอนมาเสร็จ ถ้าเราดับเบิลคลิกเข้าไปนะฮะเพื่อนๆดูนะ ถ้าเราดับเบิลคลิกเข้าไป นะครับ คลิกเข้าไป มันก็จะมีหน้า เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ ที่จะให้เราเนี่ยนะฮะ ทำการ ทำการอะไรฮะทำการ เทรดนะครับ ซึ่งก็จะมีหน้าตาของกราฟเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ล็อกอินเข้านะครับ เราจะปิดหน้าต่างที่เขา standard ให้มาก่อนนะฮะ ปิด standard ไว้ก่อน เพื่อจะใส่เครื่องมือนะครับ ใส่เครื่องมือจำได้ไหมครับที่ผมเคยบอกเมื่อกี้ว่าการใส่เครื่องมือเนี่ยนะครับ มันจะต้อง ดาวน์โหลดโปรแกรมจากจากทีมงานนะฮะโปรแกรมเมอร์ของบริษัทที่เขาส่งมานะครับ อันนี้วิธีนี้ก็ก็ไม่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 ได้ยากนะครับ ไม่ได้ยาก ครับเนี่ยอ่าโอเค นะครับ ไม่ได้ยาก โดย ถ้าเราดาวน์โหลดมาแล้ว อัน unlock เรียบร้อย มันจะเป็นแฟ้ม ผมจะเอามาไว้ที่หน้าจอเดสก์ท็อปเลย ถ้าดับคลิกเข้าไป ผมจะให้ ไอเนี้ยอยู่ขวามือ ที่เราดาวน์โหลดมาจากมาจากเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆ มีสองหน้าต่างนะฮะ อันนี้คือที่เราดาวน์โหลดมาอยู่ในอยู่ในอยู่ในเดสก์ท็อปเรานะฮะ อีกอันนึง เราจะเอาใส่เข้าไปใน เอ็ม ที โฟร์ นี้ ซึ่งสังเกต Expert ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปก่อน ถ้าเราสังเกต Expert ตัวนี้จากจากจากตัวใหม่เลยนะฮะ จากตัวใหม่เลย จากตัวใหม่เลย เราจะไม่มีเครื่องมือนะฮะ ที แซด เห็นไหมฮะ จะไม่มีเครื่องมือเลย จะมี เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็จะมี Moving Average เท่านั้นเอง Expert นะครับ Expert คือเครื่องมือบอทที่เราจะมาใส่ วิธีใส่คือหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมซูมก่อน ให้อยู่ในหน้าจอปกติก่อนแป๊บนึงนะฮะ นี่ผมก็ทำบ้านๆเลยนะ ใช้ใช้มือถืออัดเลยนะอ่ะไปที่ไฟล์ ไฟล์ตรงนี้นะฮะ เห็นไหม ไฟล์ ตรงนี้เล็กๆตรงนี้นะฮะ ไฟล์ ไปที่ Open Data นะฮะ Folder นะฮะ ตรงนี้นะฮะ จะขึ้นหน้าจอตรงนี้มา เห็นไหมครับว่าจะมีจะมีหน้าจอดำสองอัน คือหนึ่งที่เป็นของ เอ็ม ที โฟร์ และอีกหนึ่งที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ จำได้ไหมเพื่อนๆอ่ามีสองอันแล้วนะ นะครับ เดี๋ยวถ้าใครไม่เข้าใจนะกลับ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 ไปฟังใหม่นะฮะอ่าแล้วเราก็ไปที่ เอ็ม คิว แอล โฟร์ เห็นไหมฮะ เอ็ม คิว แอล โฟร์ ซึ่งอันนี้เป็นของเครื่อง เออขอโทษทีอันนี้เป็นของโปรแกรมตัวนี้ อันนี้เป็นของที่เราดาวน์โหลดมา เห็นไหมว่าชื่อมันจะเหมือนกัน เราสามารถที่จะคลิกขวา Copy นะฮะ แล้วก็เอามาวางตรงนี้ได้เลย Copy มา อย่าอย่าลากมานะ Copy มา แล้วก็คลิกขวา แล้วก็วางเลยครับ ปั้ง เขาจะเอาโฟลเดอร์จากขวามือทั้งหมดมาใส่นะครับ Expert Image Include นะฮะ Indicator นะฮะ Library เอามาทั้งหมดเลยนะครับ เป็นไฟล์ใหญ่เลยคือไฟล์ เอ็ม คิว แอล โฟร์ ซึ่งตอนนี้มาแล้ว จบแล้วนะ อันนี้คือวางจบแล้วง่ายมากนะครับ ปิด อันนี้ก็สามารถปิดได้เลย พอปิดเสร็จตรงนี้ยังไม่มา เห็นไหมตรงนี้ไม่มา เราไปคลิกขวาตรงคำว่า Expert นะฮะแล้วเข้าไปคำว่า refresh อ่ะมาละเห็นไหมฮะเห็นเพื่อนๆเห็นไหม เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ นี่ นี่เครื่องมือมาแล้ว นะครับเมื่อกี้ที่บอกคือไปคลิกขวาแล้วก็ refresh นะครับ refresh อันนี้คือมาแล้ว M เอ็ม อาร์ Trend TZ นะฮะ New ห้าสิบเก้า ไอ้ตรงเนี้ยคือตัวที่ พร้อมนะฮะพร้อมที่จะให้เราเนี่ยนะฮะได้ทำการเทรดนะครับ Forex นะครับ หรืออนาคตอาจจะเทรดอะไรก็ว่าไปเยอะแยะเลยนะครับแล้วแต่คู่เงินที่เราหรือคู่ทองที่เราจะเล่นนะฮะ อันนี้เป็นการสร้าง เอ็ม ที โฟร์ และเอาเครื่องมือใส่แบบ ง่ายๆนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวใครติดปัญหาหรือหรือไม่เข้าใจไงลองดูอีกฟังอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้สวัสดีครับ